สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปลาจะเอามาให้ชมนะคะ ลูก ระหว่างจัมโบ้สามสิบหก กับระหว่าง ยี่สิบสี่ นิ้วก็จะเป็น bubble ค่ะ bubble ที่ว่านิยมใช้กันแล้วก็จะเป็นงานเป่าลมหรืออัดแก๊สฮีเลียมก็ได้นะคะ แต่วันนี้ที่เอามาให้ชมจะเป็นอัดแก๊สค่ะ ดูไซส์นะคะ ข้างหลังปลา เห็นไหมคะ ไซส์อันนี้ก็คือจัมโบ้สามสิบหก ส่วนอันนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ นิ้วก็จะประมาณสักเกือบเกือบจะห้าสิบเซน ส่วนจัมโบ้ก็จริงๆเขาจะเป่าได้ประมาณสักเกือบหนึ่งเมตรนะคะ ก็สักเก้าสิบเซนหรือว่าแปดสิบเซนก็ได้แล้วแต่ลักษณะของการเป่านะคะ แล้วก็อันนี้เราใส่ ใส่เกล็ด glitter ค่ะ glitter สีสีสีทอง glitter นี่หมายถึงว่าจะเป็น จะเป็นเศษฟอยล์ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าจะเรียกนะคะ แต่ปาก็มักจะเรียกว่าฟอยล์สีเงิน ฟอยล์สีทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนที่เราจะใส่เข้าไปแบบนี้เราจะต้องแบบว่าใส่น้ำยาเข้าไปก่อน พอหลังจากนั้นน้ำยาก็จะไปกระจาย เราจะต้องแบบขยี้ขยี้ลูกเขาอะนะคะ ให้น้ำยากระจายรอบลูก แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวฟอยล์เนี่ยใส่เข้าไป แล้วเราก็เขย่าเขย่าเขย่าอีกรอบหนึ่งหลายๆรอบเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประดับค่ะ ประดับพู่ แล้วก็ ติด สติกเกอร์ ก็เอามาให้ชมกันนะคะ ระหว่างสองไซส์ที่ซึ่งมีความแตกต่างกันนั่นเองค่ะ งานลูกโป่งลอยต่างๆ ปลาจะใช้ฮีเลียมนะคะ ใส่เข้าไปให้เขาลอย แบบนี้เขาจะลอยอยู่ได้ประมาณสักหนึ่งวัน สองวัน สามวันขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะคะเพื่อนๆ แต่โดยมากแล้วก็เกือบๆจะสองวันก็ยังได้ค่ะ เราจะมาประดับพู่นะคะที่ช่วงข้างล่างเขาแล้วก็ใส่ตัวถ่วง แล้วก็ติดสติกเกอร์ สติกเกอร์ก็ต้องดูน้ำหนักให้ดีๆนะคะ อย่าให้หนักมาก ถ้าหนักมากเขาก็จะทำให้เอ่อเขาเรียกว่าลูกเขาจะทรงตัวแบบหัวทิ่มๆนะคะ ก็ต้องค่อยๆลอกเขาด้วยนะคะเพื่อนๆ ลอกแบบเบามือที่สุดเลย เพราะว่าแบบนี้ก็จะทำให้อ่าเหมือนมีความเหนียวๆนะคะ แตกได้นะคะ ก็ค่อยๆดูค่อยๆชมนะคะ หลายๆใบก็จะสวยมากเลย ธีมงานอันนี้ก็คือเป็นสีทองดำ เหมาะกับงานเลี้ยงงานจัดสถานที่ต่างๆนะคะ สีทำให้ดูเคร่งขรึมดีค่ะ ขอบคุณมากๆที่รับชม